ร่วมสนับสนุน Voice ที วี กับหน้ากากผ้า Voice Mask หน้ากากผ้า Voice Mask โฉมใหม่ ผ้าหนาพร้อมสายคล้องพาราคอตสีสันสดใส ทนทานไม่ขาดง่าย ป้องกันเชื้อโรคละอองน้ำลายจากการพูดไอจาม รูปทรง ทรี ดี สามารถล็อกจมูกปรับกระชับให้เข้ากับรูปหน้า ซักได้ Your voice still matters under this mask มี สอง สี สีดำและสีขาว ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พิเศษ สอง ชิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th.
นะครับเรามาดูกันที่พลเอกประยุทธ์ฮะท่านผู้ชมฮะพลเอกประยุทธ์วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าอารมณ์ดีฮะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก่อนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่นะฮะเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์วันนี้เนี่ยไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามแล้วนะครับ
อ่า เออทำไมได้ก่อนชาวบ้านประยุทธ์บอกจะต้องไปสกอตแลนด์
เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าอ่า
อืมจำเป็น
ครับเออ
ไปทำไมเนี่ยสกอตแลนด์
ไปประชุม
อืม
โลกร้อนสุดยอดผู้นำ
เหรอ
ฮะ เวทีใหญ่ครั้งแรกของโควิดหลังโควิด
ประชุมโลกร้อนเหรอ
อืมคอปยี่สิบหก
อืม
คอปยี่สิบหกไปไปช่วงวันไหนฮะเนี่ย
เอ่อสามเอ็ดถึงสาม
รู้สึกจะสามสิบเอ็ดนี้แต่ว่า
เออแล้วประยุทธ์ไปเนี่ยมันทำให้โลกเย็นขึ้นป่ะ
คุณ ไม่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 มันไม่เย็น
เอ่อไม่รู้แต่แผ่นดินประเทศไทยก็น้ำจะท่วมน้อยลง
เออ
ยกตัวขึ้น
อ่ามันยกตัวขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาฉีดวันนี้คือวันที่แปดผมไม่คุยพี่ชูวัฒน์เดี๋ยวผมโดนคนวิจารณ์เยอะแล้วก็คือ คือเขาฉีดวันนี้แล้วไปวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะ
ไม่เขาฉีดวันก่อนแล้วมั้งเห็นคุณอนุทินพูดว่าไม่มีอาการหรือว่าฉีดเมื่อเช้า
ฉีดเมื่อเช้าดิฮะ
ฉีดมา
เมื่อ
เนี่ย
เช้า
เช้าก็ฉีดลงเหรอเห็นธรรมนัสกลับมานี่
ตามข่าวเนี่ย
อ๋อมัน
ก็ฉีด
ไม่แล้วคือมันต้องมันต้องรอเจ็ดวันอะไรก่อนไม่เหรอให้มันบูสต์ให้มันทำงาน
ไม่รู้
ก็
ไม่เหรอ
ก็ฉีดเป็นพิธี
เขาเขาเขา
นี่ฉีดแล้วไปเลยเหรอ
เขาฉีดมาแล้วสองเข็ม
ปกติเขาก็ดูแค่สองเข็ม
อ๋อ
นี่เขาฉีดเข็มสามแล้ว
โอเค อ๋อคือไม่ไม่มีปัญหานี้อ๋อโอเคโอเค
อืม เขาไม่ได้ห่วงคนอื่น
ก็เหมือนไอ้อะไรอ่ะ คุณคิดไอ้พวกท่องเที่ยวยังโวยเลยอะไรนะ Thailand Pass อะไรของเขาอ่ะ
Thailand Plus
อืม Thailand
Pass
Pass ที่มัน
Pass เหรอ
พาส
ที่มันจะให้ต่างชาติเข้ามา เออที่ให้ยื่นให้อะไรแบบเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกรอกเอกสารไงแต่ก่อนมันกรอกเอกสารเป็นปึ้งอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ฮะ
นี่มันต้องให้ให้กรอกออนไลน์ไงให้มันลงออนไลน์ไง
อ๋อก็ดีดีฮะ
เออแต่
แต่มีปัญหา
แต่ว่ามันจะเปิดประเทศวันที่หนึ่งนี่แล้ว
ครับ
มันระบบมันเพิ่งเริ่มเมื่อวันสองวันนี่เองแต่ว่าต้องคือให้ยื่นเจ็ดวัน เขาบอกว่าแล้วมันจะทำไปทำไม คือแทนที่มันจะออกมาก่อนนะนี่สักสิบวันอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
แล้วค่อย อันนี้คือ
นี่คนยังแบบว่ามันขนเอกสารมาอยู่เลย
ประกาศมาก่อน
ช่วงก่อนหน้านี้
แล้วค่อยไปอำนวยความสะดวกทีหลัง
ตัวตัว คือตัวโครงการนี้คำสั่งนี้มันเริ่มผลมันหนึ่งพฤศจิกาไงทำก่อนมันไม่ได้เงินไง
ครับ อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ <laughs> เอาละแต่ว่าพลเอกประยุทธ์วันนี้ก็คือเขาจะมีการประชุมระดับผู้นำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฝ่ายสามฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียและไทยนะฮะ
ก็
สุดยอดอาเซียน อืมนะครับ
ส่วน เอ่อโมเดอร์นาของธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
ยังไม่มีคำตอบ อธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาพูดอีกคน
ครับ
คือสรุปแล้วก็พูดทางหลักการแหละ
อืม
ก็ถูกหมดอะ พูดถูกแต่สิ่งที่คนแล้วก็บอกว่าคือยินดีให้คำปรึกษา แต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อ
อืม
ถ้าทำถ้านำเข้ามาได้ก็ได้โดยไม่มีการขัดข้องใดๆเพียงแต่ว่า ประเด็นมันก็คือมันก็เลยมีมันมีคำถามเพียงแต่ว่าที่พูดในถูกหมดนะฮะ มันหมายความว่า ในฐานะของกรมควบคุมโรคก็คือมันคือหนึ่งประสิทธิภาพวัคซีนเมื่อบริจาคมาแล้วมันต้องเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างดีต้องคำนึงว่าการเก็บก่อนมาหน้านี้ได้เก็บดีหรือไม่ ทีนี้ถ้าเป็นรัฐต่อรัฐแล้วก็คุยกันได้เป็นเอกชนเอกชนต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยเขาไม่ใช่เอกชนพ่อค้านะมันคือมหาลัย องค์กรการกุศล สองเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยวัคซีนส่วนใหญ่ใช้ในภาวะฉุกเฉินเนี่ยถ้าพบปัญหาขึ้นมันต้องมีผู้รับผิดชอบถ้าเป็นรัฐต่อรัฐเนี่ยก็คือ ต้องนำเข้าต้องเข้าหารือครม.เพื่อขอความเห็นชอบรัฐบาลยินดีพร้อมรับผิดชอบแต่พอเป็นเอกชนแล้วใครจะรับผิดชอบอันนี้ก็ถูก ก็พูดถูกหมดแหละ เออคือลักษณะนี้มันแล้วมันต้องมันต้องได้รับการควบคุมกำกับจากอย.
อืม
เวลาเรารับบริจาคกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องถามต้นทางดูเอกสารให้ครบให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วยดูใครบริจาคอะไรก็ได้แต่ถ้าเอาวัคซีนมาฉีดให้คนมันต้องมีหน่วยงานควบคุม แม้ใครเอายามาให้ใครกินก็ได้ต้องดูว่าใครรับผิดชอบความปลอดภัยและประสิทธิภาพไม่เหมือนเราไปซื้อจากโรงงานที่มีสัญญาชัดเจนมีผู้ผลิตชัดเจนรัฐบาลก็ดูแลหากซื้อต่อมาเขาเก็บดีหรือไม่
ครับ
เราตอบมาแล้วต้องมีกระบวนการซักถามกันคือสรุปแล้วไม่ได้หรอก ไม่ต้องเอาเลย
คือ
คือจะบริจาคเนี่ยเขาจะบริจาคก็ยุ่งยากไปหมด
ธรรมศาสตร์ ยุ่งยากเพราะว่าก็คือเขาให้ข้อแนะนำกับธรรมศาสตร์อะปัญหาคือว่าทั้งหมดเนี่ยต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย
อืม
เพราะว่าธรรมศาสตร์ถือเป็นองค์กรเอกชน
ครับ
แบบหนึ่งที่ไม่ใช่รัฐเพราะว่าเขาเป็นบริจาคระหว่างสถาบันต่อสถาบัน
ทั้งที่เขาเป็นโรงพยาบาล อืม
ใช่ไหมก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่หมดเลยคือธรรมศาสตร์ต้องมีอย.ของตัวเองไหม ธรรมศาสตร์ต้องมีหน่วยควบคุม คุณภาพของตัวเองไหม
ธรรมศาสตร์ต้องรับผิดชอบเองด้วยถ้าฉีดใครแล้วตาย
เออ
อะไรเงี้ยอ้างเงี้ย
อย่างนั้นเหรอทำไมคือเมื่อวัคซีนมันฉีดคนไทยเหมือนกัน ถูกไหมคุณไปเสียเสียเงินนำเข้าเสียเงินซื้อเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสอันนี้เขาบริจาคและเป็นวัคซีนมีคุณภาพด้วยทำไมไม่มีหน่วยงานเหล่านั้นมาช่วยอำนวยความสะดวกธรรมศาสตร์ให้กับธรรมศาสตร์เขาเริ่มต้นใหม่อ่ะคุณก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเหรอเนื่องจากมันเป็นคนละหน่วยงาน
มาช่วยเออ ครับ
มันเท่าไหร่นะ
กันอย่างนี้เหรอ
ถูกถูก
โดสเท่าไหร่นะประมาณพันหนึ่ง
ประมาณเอ่อพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยบาท
ในราคาขายนะ
อืมอันนี้สามล้านโดสนะ
อ่า
สามพันล้านอ่ะ
ใช่คือกลายเป็นว่าปัดภาระทั้งหมดให้ธรรมศาสตร์
ของฟรีสามพันล้านเนี่ย
ธรรมศาสตร์
ก็คุณคุณไม่เป็นลูกมือของรัฐเองพูดง่ายๆ
เออ
คุณก็ไปเริ่มต้นเอาเองแล้วกันอย่างเงี้ยคือโอเคมันไม่ไปตามหลักมันไม่ใช่งานคุณอ่ะใช่แต่มันน่าจะมีรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปอำนวยความสะดวก
เฮ้ยแล้วตอนซีโนฟาร์มนี่ใครรับผิดชอบอ่ะ
ถูก
ซีโนฟาร์มก็ราชวิทยาลัยแต่ราชวิทยาลัยก็ไม่รู้ยังไงแต่ก็มันมีคนช่วยเยอะ
แล้วนี่คือหลักการเดียวกันวะ
เออคือคือ ตามหลัก ไม่ก็เขาเขาไม่เขาเขาเลือกได้ไงเขาจะช่วยหรือไม่ช่วยอ่ะ
เออ งงอ่ะ
คือรัฐบาลเนี่ยต้องไปสั่ง ว่าเฮ้ยอย.เอ่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เอ่ยหน่วยประกันคุณภาพอะไรทั้งหลายแหละต้องเข้าไปช่วยธรรมศาสตร์ในการจัดการเรื่องนี้
อืมอืม
มันเป็นสถาบันการแพทย์อันหนึ่งที่ไม่ได้มีทุกอย่าง
ครับ
แล้วคุณมีกฎหมายมีขั้นตอนระเบียบว่ามันต้องผ่านอย.แล้วถ้าอย.ไม่ช่วยดูทำไงให้ให้เขาตั้งอย.เองเหรอเป็นรัฐอิสระเหรอ
ถูกช่วยช่วยมี one stop service หน่อยได้ไหมอันนี้คือต้องติดต่อหน่วยงานไหนอะไรวุ่นวายไปหมด
ใช่ไม่ใช่ว่าหน่วยงานไหนมีโอกาสนำเข้ามาแล้วแล้วคุณก็ต้องไปให้เขาเริ่มเองอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
ครับ
ประเด็นคือตรงนี้
คือปิดไปหมดเลยใครจะบริจาคก็ไม่ได้
มันมัน
ในทางปฏิบัติแล้วไม่ได้เพราะเขาไม่มีคุณกลไกของตัวเอง
เออ
อืมอืมอืม
อืม
เนี่ยแหละอันอันนี้มันเป็นปัญหา แล้วแล้วไอ้ประเด็นนี้นะมันสามารถ adapt ได้ใช้ได้กับทุกเรื่อง ที่เขาบอกว่านักธุรกิจจากต่างประเทศมาเนี่ยจะมาติดต่อทำธุรกิจในไทยทำไงติดต่อหน่วยงานนี้หน่วยงานนี้หน่วยงานนี้
คือคือกรณีโควิดสองปีที่ผ่านมามันสะท้อนความล้มเหลวของระบบราชการ
อืม อืม
คือถามว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ผิดไหมก็ไม่ผิดก็เขา มันต้องมีงบประมาณน่ะเข้าใจไหมคันเข้าไปช่วยธรรมศาสตร์ต้องมีงบประมาณก็เมื่อมันไม่มีการอนุมัติมาทำยังไงอ่ะถ้าไม่มันเป็นไม่เป็นนโยบายสั่งการมาจากข้างบนนะมันก็ไม่ขยับไม่ได้อ่ะ
ถูก ครับ มันก็ได้แค่นี้อ่า
อืม
หนึ่งพฤศจิกายนนี้เขาพร้อมเปิดโรงเรียนนะฮะแล้วก็มีโรงเรียนขอเปิดออนไซต์กว่าหมื่นแห่งนะครับผมพูดประเด็นนี้เนี่ยเพราะว่าผมต้องการจะเชื่อมมาที่ประเด็นของ เอ่อเรื่องของอวฮะอวเขามีมติปลดล็อกเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่ต้องกำหนดปีจบนะฮะพี่ถึกพี่ชวัฒน์ คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราเรียนปริญญาตรีเนี่ยเอ่อต้องสี่ปีแล้วก็ไม่เกินแปดปีใช่ไหมฮะถ้าเกินแปดปีนั่นก็คือจบแล้วคุณต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับปริญญาโทสองปีไม่เกินห้าปีปริญญาเอกสามปีไม่เกินหกปีล่าสุดเนี่ยนะฮะเขามีมติยกเลิกกำหนดเวลาเรียนปริญญาในระดับอุดมศึกษานะครับทุกระดับ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์นี่ให้เกียรติท่านด้วยรัฐมนตรีอวใช่
อ๋อเหรอ เฮ้ย
นะฮะ
ศิษย์เก่าจุฬานะเนี่ย
อ่าคือ
ก็ถูกแล้ว
อืม
คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ศิษย์เก่าจุฬาเคยแบกเสลียงเปล่า
อืม <laughs> ไม่แบกสิตอนนั้นแกเป็นนายกสจมพรรคจุฬาประชาชน
อ้าวไม่แบกเหรอทำไมตอนนี้แบกอ่ะ
โอ้ยตอนนี้แบก
คือคือเขาให้ผลว่าโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนการกำหนดระยะเวลาไม่ตอบโจทย์การพัฒนาคนเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจำกัดการศึกษาด้วยเวลานะฮะอย่างไรก็ดีต้องชี้แจงว่ายังมีการรีไทร์อยู่หากเรียนไปแล้วแต่ผลการเรียนไม่ถึงเงื่อนไขนะครับ
ครับอ่า
เอ้ยแบบนี้คือผมจะเรียนแล้วจะเรียนกี่ปีก็ได้อย่างเงี้ยฮะหรือยังไง
ก็ได้ปีละตัวปีละตัวใช่ก็ถูกแล้ว
ก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนที่ต่างประเทศ อ่าที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
หลักการมันควรเป็นแบบนั้นการเรียนมันเพื่อเพื่อ
ครับ
เพื่อปัญญาของตัวเอง
อืมอืม
มันไม่ได้เรียนไปเพื่อจะจบเป็นอาชีพ
เพื่อจะเอาไอ้ปริญญา
หรืออะไรอย่างนั้นเออเพราะนั้นมันเป็นหลักการของการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มันควรจะ คือ
ดีอ่า
สมัยสมัยนี้เขาเรียนกันแบบเรียนไปเรื่อยๆเขาก็เรียนได้ลาไปแบบคลอดลูกอะไรต่างๆลาไปเลี้ยงลูกก็ถมเทกันไปหมด
อืม ลาไปทำงานยังได้เลยแล้วกลับมาเรียนใหม่
เออ เนี่ย มันต้องมันต้องยอมรับอย่างนี้ละ
ครับ
ใช่
ครับอ่ะเรามาดูกันที่เรื่องนี้ก็ยังคงควันหลงกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ควันหลง ควันฮาเลยแหละ
ควัน <laughs> โอเค
คือ
เชิญแล้วพี่ถึก
สำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬา จะสอบสวนลงโทษทางวินัย นิสิตที่ยกเลิกขบวนการอัญเชิญพระเกี้ยว ข้ออ้างของเขาเนี่ย มันอย่างฮาเลยคือคืออย่างแถ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยใช่ไหม มีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาความเชื่อถือความเลื่อมใสศรัทธาต่างๆแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสันติมาช้านาน จุฬาตระหนักและให้ความสำคัญ กับลักษณะดังกล่าว ที่สอดคล้องอุดมคติในวงวิชาการเสมอมา จึงให้ความสำคัญกับการยอมรับความแตกต่างหลากหลายทางความคิดความเชื่อ อะไรต่างๆหรือแม้แต่ ความเชื่อทางการเมือง เคารพเสรีภาพในทางความคิดทางวิชาการของบุคลากรนิสิตมาตลอด การเปลี่ยนแปลงความคิดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอเป็นเหตุการณ์ปกติสามัญของทุกสังคม
ครับ
เพราะขึ้นต้นมาอย่างสวยเลยอะ
อ่าแล้วไงต่อฮะเนี่ย
แต่ทำตรงข้าม
แล้วหาว่าไอ้ที่ทำเนี่ย ไอ้ที่คุณไปยกเลิกขบวนพระเกี้ยวเนี่ยเท่ากับคุณ เอ่อไปลบหลู่ความคิดคนอื่นความเคารพของคนอื่น เฮ้ย
เขาห้ามเหรอ
อะไรวะ
เขาไม่ได้ห้ามจัดนะ
เขาไม่ได้ห้ามมาคุณอยากแบกคุณไปแบก
เออ
เนติวิทย์ก็พูดชัดก็มาแบกเอง
เออ
ก็แค่นั้นเองเขาไม่ห้าม
เฮ้ย
เขาไม่ได้ห้ามดิ
แต่ลงท้ายบอกว่าเนี่ยคือ กระทำการไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกผ่านแถลงการหรือสื่อสิ่งพิมพ์กระทบกระเทือนต่อบุคคลที่เป็นที่เคารพ เทิดทูนสักการะของผู้อื่น โดยไม่ได้เป็นไปตามหลักวิชาการ อะไรวะ อย่างนี้มีด้วยเหรอ
สรุปแล้วเขาเคารพความแตกต่างหลากหลายไหมจุฬาเนี่ย
เขาขึ้นต้นว่าเขาเคารพความแตกต่างหลากหลายแต่บอกว่า
แต่ผลมันเนี่ย
แต่บอกว่าห้ามไป
<laughs>
เอ่อเอ่อเคารพความแตกต่างหลากหลายแต่แตกต่างหลากหลายแล้วห้ามไปกระทบความเคารพของผู้อื่น กระทบความเคารพของผู้อื่นเนี่ยนอกจากเอ่อ นอกจากโดนหนึ่งหนึ่งสองแล้วจุฬายัง
พูด พูดจายืดเยื้อฟุ่มเฟือย
เออ
อืมอืม
หลักๆก็คือว่าคิดไม่เหมือนกูเท่ากับไม่เคารพ
อืม
เออ มีความผิด
<laughs>
เออแล้วพูดทำไมตั้งแต่ต้นไอ้ความแตกต่างหลากหลายให้ฟุ่มเฟือย
คิดไม่เหมือนคิดไม่เหมือนผู้บริหารมหาลัยมีความผิด
เออ
คิดไม่เหมือนศิษย์เก่ามีความผิด แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ มันเรื่องอะไรคือฟุตบอลประเพณีเนี่ยไปมามันวิบได้ชัดเจนมากเลยคือ สมาคมศิษย์เก่าทั้งสองมหาลัยเป็นคนจัด
ครับ แล้วบังคับให้เด็กปัจจุบัน
แต่มา แต่มาบังคับให้เด็กแบก มาบังคับให้เด็กจัดพาเหรด
ใช่
มาบังคับให้เด็กเนี่ย
เกณฑ์ทั้งนั้น
เออ
พูดจริงๆเกณฑ์ทั้งนั้น
เออ
แล้วก็สร้างแบบสถาบันนิยมขึ้นมาแล้วก็เออเรารักจุฬาเรารักธรรมศาสตร์แล้วก็พยายามชักจูงให้คนไปแต่จริงๆเนี่ยจำนวนมากเกือบเกือบทั้งหมดเอาเงี้ยถูกเกณฑ์ขึ้นสแตน
อืม
ผ่านระบบโซตัสบ้างผ่านอะไรบ้างอย่างเป็นระบบถูกเกณฑ์ไป ฟุตบอลไปดูถูกถูกเกณฑ์ทุกอย่างอ่ะทุกทุกระบบ
แล้วก็ไปเอา
อืมอืม
นักฟุตบอลทีมชาติมาใช้ อย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับเออ
คือแทนที่จะเป็นเอ่อนักเอ่อเด็กนักบอลจุฬาธรรมศาสตร์กันจริงๆอะไรก็ไม่ใช่
อืม
อย่างเงี้ย
ก็สรุปสุด
ซึ่งมันผิดประเพณีด้วย
ครับ
ต้องบอกว่ามันบิดเบือนบิดประเพณีไปจากเดิมด้วยเราต้องเข้าใจว่า เอ่อฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยมันมีขึ้นครั้งแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังการก่อตั้งธรรมศาสตร์หลัง สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยแล้วมหาลัยหลักตอนนั้นมันมีแค่สองมหาลัย เขาก็ ริเริ่มการจัดฟุตบอลประเพณีขึ้นมาปีเจ็ดเจ็ดปีเจ็ดเจ็ดที่ที่สนามหลวงแล้วก็หาเงินสมทบแบบ คือเก็บตังค์คนละบาท หาเงินเพื่อที่จะไปแบบเป็นเป็นการกุศลอะไรแบบนี้ใช่ไหม
พัฒนา ครับ
เขาก็สนุกสนานแบบนั้นนะคือสนุกสนานกันเฮฮามันไม่ได้มีอะไรที่มันต้องเป็นประเพณีแบบที่ ที่มันสร้างกันมาทีหลังนี่เลย
ครับ
เนี่ยมันมาสร้างกันทีหลังทั้งหมดอ่ะ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเนี่ยก็แบก แบกพระเกี้ยวเนี่ยถ้าที่ไปอ่านดูอัญเชิญพระเกี้ยว ก็เบาๆ เขาก็เขาก็ทำกันสี่ห้าคนอะไรแบบนั้นเท่านั้นเองมันไม่ได้ใหญ่โตเหมือนยุคหลังฮะ
อืมอืม
แล้วต่อให้เป็นประเพณีมันก็เลิกได้
อืม
ใช่ไหมมันก็ทุกอย่างมันก็มีประเพณีใหม่ขึ้นมาแต่ว่าประเด็นคือว่าทำไมถึงไม่เลิกต่างหาก
ครับ
เมื่อมันยังซ้ำๆวนๆแล้วไม่เลิกเนี่ยแปลว่าประเพณีมันรับใช้บางอย่างอยู่เช่นมันรับใช้เชิดชูให้สองสถาบันนี้ดูเป็นสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่กว่าสถาบันอื่น
อืมอืมใช่
อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เกิด connection ระบบอุปถัมภ์
ครับ
ช่วยกันในวงราชการช่วยกันในวงการเอกชน
ครับ อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันเอื้อกันแบบนั้นแหละมันเพราะฉะนั้นตัวประเพณีแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ทันสมัยและมันไม่ได้มีคุณค่า
ครับ
ในคุณค่าสมัยใหม่
และอีก point หนึ่งที่พี่ชูวัฒน์พูดเมื่อเมื่อวันอังคารที่คุยกับผมคือพี่ชูวัฒน์บอกว่าคนที่มาแบกหามเนี่ยหลังๆเนี่ยมันก็ต้องไปเกณฑ์มา
เกณฑ์อยู่แล้ว
ใช่ไหมมันมีลักษณะเป็นบังคับเข้ามา
ฮะ
อ่าซึ่ง
คุณไม่เกณฑ์ผ่านระบบคะแนนหอพักคุณคะแนนกิจกรรมหอพักเนี่ยนะเออคุณก็เกณฑ์ผ่านระบบโซตัส
มันไม่ได้สมัครใจอ่ะ ครับนะครับซึ่งซึ่งไฮไลท์ของจุฬาในครั้งนี้เขาพูดอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า จุฬาไม่อาจนิ่งเฉยพร้อมกับถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการนะครับรวมทั้งจะได้ดำเนินการสอบหาข้อเท็จจริงโดยเร็วหากพบว่ามีการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายหรือกฎระเบียบของทางมหาลัยมหาลัยก็จะได้ดำเนินการทางวินัยต่อไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองของทางตัวมหาลัยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้มันมีข่าวนะฮะจากกองบัญชาการกองทัพไทยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีนโยบายให้สำนักสวัสดิการทหารฮะ กองบัญชาการกองทัพไทยประพันธ์บทเพลงขึ้น เพื่อเทิดทูนและก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการต่อแผ่นดินไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะและก็บทเพลงที่แสดงถึงความรักของกองทัพไทยที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วย นะครับซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่แล้วตามรายงานข่าวก็บอกว่าจะแสดงให้เห็นถึงทหารมีความพร้อมที่จะสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อผืนแผ่นดินไทย นะครับ แล้วก็รักษาเอกราชแห่งชาติไทยไว้
โอ้มีสามเพลง
บทเพลงดังกล่าวเนี่ยมีสามเพลง
ขัตติยราชแห่งชาติไทย วีรกษัตริย์ชาตินักรบ กองทัพไทยหัวใจเพื่อประชาชน โดย คนคนคนแต่งคนแต่งทำนองอะไรอย่างนี้ดูเหมือนคนเดียวกันหมดเลยนะ เอออ๋ออ๋อ
ประพันธ์ทำนองนะ
คนแต่งทำนองพันเอกสมเกียรติจุลภาสคนแต่งเนื้อร้องพันเอกกิรชิตคุณาวงศ์ ทั้งสามอันเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนคนที่เรียบเรียง
คนเรียบเรียง
อ่า คนเรียบเรียงเสียงประสาน
ครับ
คือ ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เหรอ คือกองทัพเนี่ยผูกตัวเองแล้วผูกขาดใช่ไหม ผูกขาดในการที่แบบพยายามที่จะแบบเอ่อต้องเป็นของตัวเอง นะต้องเป็นวิธีคิดในแบบตัวเองเท่านั้น นะคือ
อืม
ใครคิดไม่เหมือนกองทัพ ผิด
ครับ
ใครคิดไม่เหมือนไม่เหมือนราชการผิด ติดคุก
อืมอืมนะครับ
ก็
ครับ
คิดไปทำไป
อืม
ไม่มีใครห้ามฮะ
ครับ
อืมแต่อย่ายัดเยียดละกัน
อืมนะฮะ
คือ
แล้วก็
อันเนี้ยนะ นี่ เมื่อวาน เอ่อ คุณธนาธรวิทยาเบญจางเนี่ยเอ่อชื่อเล่นเขาชื่อฮ่องเต้นักศึกษามนุษยศาสตร์เชียงใหม่เนี่ยเป็นแกนนำพรรควิลา เขาโพสต์
เชียงใหม่อืม
ที่เชียงใหม่ เขาบอกว่า เออ เขาเนี่ย แบบมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ที่อำเภอสันทราย ที่ว่าศาลไปตั้งให้เป็นผู้กำกับดูแลการประกันตัว เขาโดนหนึ่งสองไงแล้วก็ถูกขอฝากขังวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
อืม
ก็บอกพอไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีตำรวจนั่ง จากสภ.เชียงใหม่นั่งรออยู่สองคน ชื่อพันตำรวจโทเกริกชัยกิตติพันตำรวจโทสันติคำใส ล้อมกับสอบสวน
ครับ
แล้วแจ้งบอกว่าจะแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นพฤติการเพิ่มเติมจากพฤติการเดิม และยื่นเอกสารสองฉบับมาให้
อืม
คือบันทึกการแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและบันทึกใบต่อคำให้การซึ่งพิมพ์มาก่อนแล้ว
ครับ
ทั้งที่ไม่เคยให้การ เออ คุณธนาธรเนี่ยแกก็บอกว่ากระบวนการดังกล่าวนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
ผิดวิสัย ก็ไม่ยอมลงชื่อและไม่ยอมรับเอกสารแล้วบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนาย
อืม
แล้วให้ตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกมาให้ถูกต้องตามกระบวนการ ตำรวจคนหนึ่งก็ยื่นหมายเรียกมาให้ บอกว่าเออเป็นหมายเรียกครั้งที่สองลงวันที่ยี่สิบหกตุลาให้ไปรายงานตัวในวันที่ยี่สิบเจ็ดทั้งที่เขาไม่เคยได้รับหมายเรียกครั้งที่หนึ่งเลย ทีนี้ก็เลยเอา ก็โอเคถ้าได้ยื่นหมายเรียกนี้ก็รับไว้ ทีนี้ผู้ใหญ่หลังจากออกมาออกมาแล้วผู้ใหญ่บ้านก็โทรหาบอกว่าลืมเอกสารมาให้กลับมารับเพราะเข้าไปถึง ก็มีการเอาเอกสารสองฉบับที่ที่ตำรวจพยายามจะยัดเยียดให้นี่แหละ ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านลงลายมือชื่อเป็นเอกสารแล้วระบุในช่องลายมือชื่อว่าผู้ต้องหาไม่ยอมลงลายมือชื่อ ทั้งที่เขาไม่ยอมรับเนี่ยนะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องปรึกษาทนายก่อนในกระบวนการเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านก็ยังรับมาแทน
ครับ
อันนี้คือผิดปวิอาญาหมดเลย
อืมอืม
ผิดปวิอาญาทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายใช่ไหมก็คือ เอ่ออันเนี้ยคือทนายความเขาก็แย้งว่านี่มันมันไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการทั้งหมดเลย
ครับครับแล้วก็ก็เนี่ยนะฮะพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะสรุปยังไงเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่เขานำมาเปิดเผยนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความที่ไม่ชอบมาพากลในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น นะครับก็ต้องรอดูนะไอ้เรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องแรกที่ผ่านมาเนี่ยมันมีมาหลายครั้งแล้วนะฮะในเรื่องของนักกิจกรรมหลายๆคนที่จะโดนในลักษณะแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่ครั้งแรกเต็มไปหมดเลย
ครับเออมันจะมีหน่วยงานกฎเอ่อกลไกทางของของภาคประชาชนเนี่ยที่จะพยายามจะฟ้องเชิงรุกแบบนี้เนี่ย
ก็ ครับ อืม
มันก็คงต้องเอาคดีแบบนี้มาดูแล้วก็ต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ให้ได้ในการทำผิดแบบปวิอาญาอย่างเงี้ยไม่งั้นเขาก็ทำได้ตามอำเภอใจ
ครับ อืม
อยากจะแกล้งใครก็ทำ
แล้วทำไมศาลยอมรับการกระทำอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิมันต้องไล่กันไปให้ถึงขั้นนั้นนะไม่งั้นแล้วเราสถาปนาระบบกฎหมาย ที่เป็นธรรมไม่ได้เลย
ครับครับนะฮะคุณผู้ชมฮะเราใกล้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตโฆษณาตรงนี้หน่อยนะฮะนี่เป็นสินค้าที่เรามาตั้งโชว์แต่เปิดรายการแล้วแล้วผมก็ไม่มีโอกาสได้พูดคุยนี่คือป๊อปคอร์นนะฮะป๊อปคอร์นเนี่ยของเราจะทำมาทั้งหมดสองรสชาติด้วยกันคือรสทรัฟเฟิล และอีกรสหนึ่งเนี่ยนะฮะคือคาราเมลอัลมอนด์เนี่ยฮะอันนี้คือทรัฟเฟิล
นี่กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยฮะพี่ถึกฮะ
กินได้เลยฮะ
กินได้เลยฮะ
แกะได้ป่ะ
แต่พี่แกะก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะเหรอ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช่แต่ว่าแต่ว่าคืออย่าเพิ่งเดี๋ยวคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเพราะว่าตัวนี้ของเราเนี่ยเราคัดสรรป๊อปคอร์นเมล็ดเนี่ยเราจะเป็นเมล็ดใหญ่ถ้าถ้าดูจากในภาพนี้เลยนะแล้วเหมือนจริงๆฮะ
<laughs> มันมันมีอันที่แกะแล้ว เกรดดีมากฮะเกรดดีมาก
ของเราเป็นเกรดดีนะฮะเป็นไซส์ใหญ่เพื่อให้ได้ป๊อปคอร์นที่มันเต็มปากเต็มคำเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ว่าเวลาไหนเวลาคุณเอาเข้าปากมันจะแบบมันจะแน่นไงแบบถ้าป๊อปคอร์นชิ้นเล็กๆมันกินแล้วมันมันไม่มันไม่ฟิน
เฮ้ย ไปโฆษณางั้นได้ไงตัวเองยังไม่ได้ชิมเลย
อ้าวผมชิมแล้ว
ผมชิมแล้ว อร่อยมาก
เอาเลย
พี่แล้วมันมันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไรนะ
งั้นผมชิมฟรีไม่ได้เหรอ
ได้
ได้ฮะ
เอาล่ะ
ได้แต่ว่าเมื่อวานมันมีแกะไงผมก็เลยไม่มั่นใจ
มันไม่ได้บอกร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ
อ่า
ใช่แต่ว่าห้าแถมหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้ ห้าแถมหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าห้าแถมหนึ่งเหมือนแซบลืม
อันนี้เราต้องบอกว่าไม่มีสารเจือปนไม่มีสิ่งปนเปื้อนไม่มีประโยชน์
หมายถึงอะไรมันก็ต้องเปื้อนเด็กข้าวโพดมันก็ต้องเปื้อนคาราเมล
อ๋อไม่ไม่ไม่มีมีประโยชน์มีประโยชน์
ข้าวโพดมันก็ต้องเปื้อนคาราเมลเปื้อนอัลมอนด์เปื้อนทัฟเฟิลไม่งั้นมันจะ
อ๋อ อ๋อมีมีใช่ไหมโอเค โอเคโอเคโอเคที่ผมโฆษณานะฮะก็โอเคคุณผู้ชมฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเขาเรียกว่า Voice Popcorn นะฮะถ้าสนใจก็ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ติดตามเข้ามาได้นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ไหวละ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 